สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตสวนใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในสถานีเกษตรหลวงนั่นเองนะครับ ตรงบริเวณเดิมก็คือเป็นสวน 80 เนาะอิคคิวซังเนาะอิคคิวซังก็ยังไม่เห็นนะฮะว่าหน้าตาสวนใหม่เป็นยังไง วันนี้เราจะไปอัปเดตกันว่าตอนนี้ จัดแล้วเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่แน่ๆจะได้ชื่อใหม่ว่าอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันด้านในเลยนะฮะที่แน่ๆนะสวนใหม่สวยกว่าเก่าแน่นอนและที่สำคัญดอกไม้จะฟู สวยงาม ต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังวันที่ 20 แน่นอนเพราะว่ากำหนดการ แล้วเสร็จก็คือภายในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 นี้นะฮะเป็นไงคิวซังสวนใหม่กำลังจะมาตื่นเต้นไหม ที่แน่ๆข้างหลังคิวซังคือต้นอะไรครับ
ต้นซากุระ
ต้นซากุระใช่ไหมเป็นไงต้นซากุระของเราตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง
ใบไม้ร่วงหมดแล้ว
ใบลายใบมันร่วงแล้วใช่ไหม ร่วงเยอะไหม
เยอะ
แถวนี้ร่วงหมดแล้วนะท่านผู้ชมโซนทางด้านขวามือของเราส่วนทางด้านซ้ายร่วงหรือยัง
ยัง
ยังเนาะยังเขียวอยู่เลยนะฮะ
แต่เนี่ย
ก็ ไหนฮะอ๋อใช่ฝั่งขาเข้าจุดนี้ก็ยังร่วงไม่เยอะนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนสีละใบกลายเป็นสีอะไรเขียวซัง
มันเริ่มเหี่ยว
เริ่มเหี่ยวใช่ครับใบมันจะเริ่มเฉาๆลงเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองๆแบบนี้แล้วเขาก็จะร่วงแบบนี้นี่
นี่มันที่เหี่ยวเลย
ใช่ใช่พอเปลี่ยนสีเป็นเหลืองๆนี้แล้วเขาก็จะร่วงแบบนี้พอร่วงปุ๊บก็รอเขาพักตัวประมาณสักเดือนหนึ่งนะแล้วเขาถึงจะเริ่มออกดอกโอ้ย
20
ใช่กุหลาบกุหลาบออกดอกเต็มเลยสวยเหมือนกันนะเนี่ยไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมเข้าไปที่สวน ใหม่ที่เรากำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าไปครับ
ไปครับ
ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณ นี่ฮะเราจะได้เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานั่นเอง เนื่องในพระโอกาส พระราชพิธีนะฮะมหามงคลนะฮะเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะสวนเริ่มปิดตั้งแต่ วันที่ 1 เดือนอะไรคิวซัง
ตุลาคม
ตุลาคมถึงวันที่ 20 นะ นี่ฮะตอนนี้มีทางเดินขึ้นฝั่งนี้ด้วยคิวซังปกติเราจะเดินขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหม มี2ทางตรงนู้นกับตรงนู้นนะแต่ตอนนี้ทางเดินขึ้นจะอยู่ฝั่งนู้นทางเดิม1ฝั่งตรงนี้ไม่มีทางเดินละเราก็จะมาเดินขึ้นฝั่งนี้ตรงบันไดนี่ โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องที่แน่ๆท่านผู้ชมดอกแมกโนเลียบานแล้ว โอ้สวยนะเนี่ย เดี๋ยวโซนด้านหลังนี่โซนซุ้มนี้ก็น่าจะเป็น ต้องมีอะไรให้เราได้ดูตรงนี้หนึ่งอย่างแล้วก็ตรงกลางที่ก่อเป็นแท่นนี้ก็น่าจะมีอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะท่านผู้ชม มา เดินตามเพ้ามา โอ้วันนี้บรรยากาศฟ้าหลังฝนเมื่อเช้าเป็นไงฝนตกเนาะ ฝนตกแต่เช้าเลยฝนตกหนักมากเมื่อ ก่อนรุ่งเช้านะท่านผู้ชมพอสายๆมาก็ ตกอีกรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ก็หยุดแล้วนะฮะ เหมือนรถแมคโครจะพังนะอิคคิวซังหรือว่าไม่พัง หรือว่ายังไม่ได้ใช้ต้องใช้รถในการปรับ แล้วก็จะมีสวนนี่สวนตรงนี้เวิร์กตรงนี้สวนใหม่ นี่มุมนี้จะสวยนะเนี่ยอิคคิวซังสวนใหม่สวนใหม่ รับรองว่าสวนใหม่จะสวยกว่าเดิม เยอะขึ้นแน่นอนนะฮะโน่นตรงนั้นก็จะมีแท่นขึ้นมาหนึ่งอย่างนะฮะมี น่าจะมีอะไรให้เราได้ชมอย่างสวยๆแน่นอนนะฮะล้อไปกับมุมนั้นด้วยนะอิคคิวซัง เป็นยังไงสวนใหม่กำลังจะ เกิดขึ้นณบริเวณ สวน 80 เดิมนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานั่นเองน้อยคิวซังเนาะ เป็นไงฮะบรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าสวยมากบรรยากาศดีเนาะ รอฮะรอว่ามุมนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเนาะคิวซังเนาะ ถ้าออกมานี่น่าจะสวยขึ้นเยอะเลยสวยไหมคิวซังว่า
ฮะ
อีคิวซังว่าจะสวยไหม ต้องสวยแน่ๆเลยเนาะ สวยแล้วก็รับรองว่ามารอบหน้าเนี่ยเราจะได้บรรยากาศหนึ่งแล้วก็ เราจะได้ชมสวนชมบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่ เปลี่ยนไปจากเดิมแน่นอนนะฮะมีแต่คนถามว่าสวนเป็นยังไงบ้าง หน้าตาสวนใหม่เป็นยังไง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมดอยอ่างขางมีอะไรที่ เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมบ้างก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะปีนี้เป็นปีที่แห่งการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างแล้วนะท่านผู้ชมน้อยคิวซังเนาะ บรรยากาศอิคคิวซังเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูต้นนุ่นแมกโนเลียที่กำลังออกดอกกันนี่ วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมอยู่นะ แต่ว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันไม่ใช่วัน หยุดน้อยคิวซังเนาะนี่พามาดูต้นแมกโนเลีย ต้นสวยๆดอกงามๆเนี่ยหลายคนชอบนะคิวซังดอกแมกโนเลียแบบนี้นี่ นี่ โอ้โซนด้านนี้ก็สวยนะเนี่ย ดูดอกเขาจะแบบนี้เลย กลิ่นจะเป็นยังไงคิวซัง
หอม
หอมมากเลยเนาะ นี่พาท่านผู้ชมมาดู นี่ฮะดูว่าดอกเขาร่วงหมดเลยท่านผู้ชมดูกลีบดอกร่วงหมดเต็มพื้นหมดเลยเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมาก เลยทำให้ โอ้ดูต้นนั้นสวยมากเต็มต้นเลย ต้นเตี้ยๆนี่ฮะลักษณะดอกของเขาจะประมาณนี้ฮะ
ไป
ไปตรงไหนครับ
นู่น
นี่เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูต้นนี้ก่อนนี่ โอ้ดอกกำลัง สวยเลย สวยงามบรรยากาศดีน่ามาเที่ยวมากนี่เขียวซังอยากพาไปดูต้นไหนต้นนั้นเหรอ ไป ดอกเต็มต้นเลยเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มนะอุณหภูมิตอนนี้ เมื่อเช้า17 องศานะท่านผู้ชม อุ่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งวันก่อน13ลงมา13แล้วตอนนี้อ่างขางต่ำสุดอยู่ที่13อยู่นะ แต่อินทนนท์ลงมาเหลือ9นะครับวันก่อนถ้าจำไม่ผิดนะ สวนตรงที่เราอยู่นี่เขาเรียกว่าสวนหอมนะคิวซัง นี่ เนาะโอ้เวลาเขาออกดอกเต็มต้นดอกโคตรสวยเลย นี่ท่านผู้ชม
เหมือนญี่ปุ่นเลย
ฮะ
เหมือนญี่ปุ่นเลย
เหมือนญี่ปุ่นเลยเนาะนี่มาดูใกล้ๆคิวซัง นี่อันนี้ดอกซ้อนด้วยดอกซ้อนนี่คิวซังด้วย โอ้นี่ดอกเตี้ยๆต่ำๆแบบนี้ท่านผู้ชมที่เราเห็นตุ่มๆนี่ก็คือตุ่มดอกเขาหมดเลยนะ นี่
เป็นดอกซ้อน้
โอ นี่ไง ดมสิดมสิหอมไหม ต้นมันจะมีแค่บางต้นนะที่มัน เตี้ยๆอย่ากดแรง เดี๋ยวนี้ ฮะเข้ามันอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นอะท่าดม
หอ
ฮะ ดมอีกทีซิไม่เห็นอะ
ผม
ชื่นใจโอ้มีน้ำอยู่ข้างในด้วยเพราะว่าฝนเพิ่งตก โอ้ยตอนนี้สวยมากท่านผู้ชม
สวยกว่าใคร
ฮะ
สวยกว่าต้นอื่นอีก
สวยกันข้างบนอีกเนาะเพราะว่าดอกเขาต้นไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าออกดอกเต็มต้นเลยท่านผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ
ต้นเล็กอะ
ฮะ
ต้นมันเล็กๆ
ต้นเล็กๆใช่ไหม โอ้ใช่ใช่ใช่สวยงามบรรยากาศดีน่ามาเที่ยวมากเลยนะครับ ฮะตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบน
แม่เรียก็ออกตรงนี้
สวน 80 แมกโนเลียก็ออกดอกใช่ต้นนี้ยังออกไม่เยอะนะคิวซังเนาะ ข้างหลังคิวซังดู ต้นซากุระของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ซากุระ ร่วงไปละ
ฮะ
ต้นซากุระใบร่วงไปหมดแล้ว
ต้นซากุระใบร่วงหมดแล้วนะเกือบหมดเกือบหมดแต่ยังไม่หมดนะท่านผู้ชม
เนี่ยต้นเนี้ย
โอ้ต้นนี้หมด มันหมดหรือว่ามันตายคิวซัง
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> มันเหมือนมันตายนะเพราะว่ามันไม่เหมือนมัน เหมือนมันออกดอกนะต้นนี้ รอให้มันแตกขึ้นมาใหม่แล้วกันเนาะคิวซังเนาะเพราะว่ารากเดิมมันยังมีอยู่ก็รอให้มันแตกขึ้นมาใหม่
พ่อ
<laughs> ครับ
มันตายไปกี่ต้นเหรอตรงนั้น
โอ้ตายไปเกือบหมดแถวเลยคิวซังเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูโซนด้านนี้ที่เราเคยถ่ายรูปสวยๆเป็นซากุระแนวซากุระสวยๆมันตายหมดแล้วท่านผู้ชมแต่เพราะ
เนี่ย
โดนไอ้หนอน เจาะลำต้นกินหมดเลยอ่ะโอ้ย ปีนี้น่าจะเหลือเนี่ย3ต้นที่จะเป็นมุมสวยๆให้คิวซังได้ถ่ายรูปเนี่ย3ต้นนี้แหละท่านผู้ชม นี่ฮะโซนด้านนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่ารอจัดให้มันพร้อมๆกันนะฮะหลังจากนี้ไป ดอกก็จะมีดอกไม้มาลง ก็คือเขาบอกว่าน่าจะเริ่มสวยกันเต็มที่ก็โน่นฮะ ปลายเดือนพฤศจิกานู่นเลยนะฮะใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้บรรยากาศสวยๆสักเท่าไหร่โอ้ต้นนั้นแมกโนเลียสวยคิวซังพาท่านผู้ชมดู นี่ปีนี้น่าจะเหลือต้น3ต้นนี้เอามาลงให้ใหม่นะแต่ว่าโอกาสที่มันจะสวยหรือว่าจะบาน ดอกจะสวยหรือเปล่านี่มาลุ้นกันอีกทีแต่ว่าต้นเนี้ยบานสวยแน่นอนเนี่ยมุมเนี้ยมุมนี้บานสวยแน่นอน แต่ว่าข้างในก็อาจจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ฮะดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ พาคิวซังไปดูดอกแมกโนเลียกันเป็นยังไงใกล้ๆนะฮะนี่ก็อีกโซนหนึ่งที่ดอกแมกโนเลียกำลังบานนะ โอ้ช่วงนี้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงกับสวยมากนะ แต่ก็มาเที่ยวได้เนาะ โอ้ เนี่ยมุมนี้คิวซังชอบมามุมนี้มาก
เนี่ย
ฮะ
สองต้นเนี่ย
โอ้ตอนนี้กำลังบานเลยนะท่านผู้ชม
สวย
ใช่ใช่นี่แมกโนเลียช่วงนี้ก็จะเจอแมกโนเลียเยอะหน่อยนะฮะที่กำลัง บานอยู่บนอ่างขางนะ คลิปนี้คลิปไม่ยาวคลิปสั้นๆน้อยคือซังเนาะ พามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดนะฮะบริเวณสวนที่อยู่ภายในสถานีเกษตรอ่างขางนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแล้ว พื้นที่คิวซังอยู่ตอนนี้กลายเป็นพื้นปูนแล้วเนาะจากเมื่อก่อนเป็นพื้นอะไร มันทะลุได้ใช่ไหมพื้นปูน
ใช่มีมูน
ฮะ
มันเป็นไม้อะ
มันเป็นเชื้อราพอโดนฝนโดนแดดมันก็ผุก็พังพอเป็นพื้นแบบนี้โอ้ สวย
สบายมาก
สบายเลย ไม่มีอะไรละ
เอายามาต่อยทำ
ฮะ ปูนนะทาสีลงไม่ใช่ยางมันต่อย นี่ดอกไม้ก็
เขาทำไงอะ
ใช่ดอกไม้ก็จะประมาณนี้นะไม่ถึงกับว่าสวยมากแต่ก็ พอประมาณ นะส่วนด้านโน้นก็จะเป็นโซนสวนไผ่นะฮะใครอยากจะไปเดินชมสวนไผ่ก็ได้นะฮะสามารถเดินเข้าไปชมได้เนาะคิวซังเนาะไผ่ประเทศจีน
มีอะไรบ้าง
ฮะข้างในก็จะมีไผ่หลากหลายสายพันธุ์ปลูกโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ดูว่ามีพันธุ์อะไรบ้างมาจากประเทศไหน
มีไผ่อย่างเดียว โอ้ไผ่ขึ้น
ใช่ใช่
สูงกว่าคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่สูงกว่าต้องสูงกว่าเพราะว่าต้นมันโตขนาดละเมื่อก่อนแถวนี้ก็เป็นโซนเป็นไผ่หมดแล้วนะคิวซังแถวนี้นะ อ่ะประมาณนี้คิวซังหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับการเก็บบรรยากาศ อัปเดตสวน เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานะครับ เนื่องในมหามงคล เนาะปีนี้ก็ทำสวนใหม่เลยนะครับสวนของเราจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวหลังวันที่ 20 เราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันดิว่ามันจะสวยขนาดไหนเนาะคิวซังเนาะออกมารูปร่างหน้าตาสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจะออกมาแนวไหนแล้วก็หน้าตาจะเป็นยังไงก็รอชมได้เร็วๆนี้แต่ที่แน่ๆสวยแน่นอนเนาะคิวซังเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้เนาะอย่าลืมแล้วนะครับคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่งด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงค่ะ
ไม่สูงค่า